สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้ก็อยู่กับแอป Google Opinion Rewards นะครับ ตัวนี้เนี่ยหลายคนก็แบบสอบถามไม่เข้าเป็นเดือนนะครับผมเนี่ยก็เกือบเดือนเหมือนกันนะครับก็ลองมาเช็คอัปเดตดูนะครับวันนี้ผมเพิ่งอัปเดตไปนะครับวันที่ 18 นะ ตอนนี้วันที่ 10 นะครับก็ผมเพิ่งอัปเดตไป แต่ว่าแบบสอบถามมันเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ ก็เข้ามาวันนี้นะครับ ลองล้างแคชล้างอะไรดูนะ ถ้าล้างแล้วเนี่ยเราก็ต้องรออย่างเดียวนะครับ ดูที่ผมทำล่าสุดนะครับ เนี่ยวันที่ 24 นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันเข้ามาแบบกระทันหันนะ คือมันเข้ามาแบบ เข้ามาช่วงประมาณ 2-3 ทุ่มนี่แหละ ผมก็เลยทำนะครับ นอกนั้นเนี่ยมันล่าสุดวันที่ 10 นั่นแหละ ตัวนี้ได้ 2.77 นะครับ แต่ว่าปกติเนี่ยมันจะได้ 3 บาทกับ 8 สตางค์นะครับ โอเค ก็กดทำเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้มันทำสั้นๆนะ เนี่ยมันจะมีแค่ 3 คำถามนะครับ ก็ตอบไป ไน Adidas Adidas ก็ตอบแค่นี้นะครับสั้นๆ ก็ได้มานะครับก็คือ3บาทกับ 8 สตางค์ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ 1 ปีนะครับ อันนี้ผมใช้ไปถึงล่าสุดก็คือวันที่ 4 เมษายนนะ เดี๋ยวรีให้ดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ขึ้นมา เดี๋ยวรอก่อน อันนี้ผมรวมนะครับก็คือ ได้มา 300 นะครับกับ 64 สตางค์นะครับทำแบบสอบถามทั้งหมดเนี่ย <coughs> 86 รายการนะครับแบบสอบถามผมทำไปค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก่อนมันทุก3 วันนะครับ มันก็เข้ามาทีหนึ่ง แต่ว่าช่วงนี้มันก็หายไปเกือบเป็นเดือนเลยนะครับ ตอนนี้ยอดเงินยังไม่ขึ้น ก็รอไปก่อนนะ ขึ้นมาเป็นเรียบร้อยนะครับ ก็ตามนี้นะครับในส่วนของแอปนี้เนี่ย ก็ควรมีติดมือถือไว้นะครับสำหรับใครที่เติมเกมเนี่ยมันก็จะได้ประหยัดลงนะ เช่นผมไปเติมเกมLINE Rangers เนี่ยผมก็ใช้ทั้ง Wallet แล้วก็ Google Pay นะครับ มันก็ประหยัดลงนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ